ปะวัน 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 ปะวัน
พี่แอบมองน้องผมเหรอ ฮะ โหผมยืนเยี่ยวกับแป๊ะยิ้มเนี่ยนะมันรู้สึกแปลกๆครับพี่ ถอดก่อนดีกว่าไหมไม่หัวพี่ พี่ อะไรนู่นนะพี่ ได้แล้วหัวแปะยิ้มผมถอดหัวพี่ได้แล้ว
ตัวใหญ่ไม่น่าเล็กเลยนะพี่ผมไปก่อนแล้ว
ไอ้ชาวเกาะ เฮ้ยมึง
ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุตส่าห์มางานขอบคุณครับ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ นี่จะจะกลับแล้วเหรอครับ อ้าวแล้วเพื่อนๆไปไหนล่ะครับไม่กลับด้วยกันเหรอครับ
เฮ้ยหยุด นายมันเป็นพวกของมุกล้อมครับ นายจับโจรไว้
เฮ้ยหยุดหยุดอยู่นี่
ปะวัน
นี่ นี่พวกแกจะลักพาตัวลูกฉันไปไหน
ฉันไม่ได้ลักพาตัวจะไปซึ่งซึ่งหน้านี่แหละ
จับมาเร็ว
ไปลูกไม่ได้นะ ถ้าคิดจะแตะต้องหลานฉันข้ามศพฉันไปก่อน
นี่แกกล้ามากนะ ที่กล้าบังอาจเอาลูกไปจากอกพ่อ
แกกล้าเรียกแต่ว่าพ่อด้วยเหรอ ห้าปีที่ผ่านมามาดูลูกถึงห้าครั้งไหม ทำอะไรให้ลูกมาเรียกว่าพ่อได้บ้างหรือเปล่า
จะยืนเซ่ออยู่ทำไมจับมาเร็ว
ไปลูก
ประวันประวันมากับพ่อประวันประวัน
ประวัน
ประวันมากับพ่อลูก
มากับมึง
กลัวนะ
ไป
หยุด
เป็นไงลูกฮะโอ้ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะไม่เป็นไรนะลูกนะ เจ้าที ตอนหน้าลูกแท้ๆแกกล้าทำนิสัยอันธพาลได้ยังไง
ก็มันลักพาตัวลูกผมมาเตีย
แต่ที่ฉันฟังอยู่นี่แกก็ไปลักพาหลานเขามา
หลานมันก็ลูกผมนะเตีย
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ฉันขอพาหลานกลับบ้านนะคะ
ไม่ได้
เจ้าทีพอเถอะนะอายเขา อย่างน้อย ฉันก็ได้เจอหลานแล้ว ถ้าเขาอยากจะกลับ ก็ให้เขากลับไปเถอะ วันหลังก็มาคุยกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องสร้างเรื่องวุ่นวายแบบนี้ มันไม่ส่งผลดีกับเด็ก
ฉันต้องขอโทษเจ้าสัวด้วยนะคะที่ทำให้งานวันเกิดเจ้าสัววุ่นวาย แต่เจ้าสัวก็ควรจะบอกลูกชายตัวเองด้วยนะคะว่าอย่ามายุ่งกับปาวานอีก ถ้าเห็นปาวานเป็นแค่ผลประโยชน์ไม่ใช่ลูกของเขา
ไป ไปเถอะ
กลับบ้านเรา
บัคกะบูอินเตอร์